ครับวันนี้ลุงรวยก็พามาเที่ยวสวนยางป่ายาง โอ้อากาศลมเย็นดีจริงๆดูป่ายางเขาก็งามงาม งาม กลางคืนก็โล่งโล่ง บรรยากาศน่า ลมเย็นดี บรรยากาศก็ร่มเย็น เป็นสวนยาง พื้นก็โล่งมีปลูกไผ่ ปลูกไผ่ผสม ก็ไผ่มีไม้ไผ่ ต้นยางต้นพร้าว งามร่มเย็นอากาศร่มเย็นดีจริงๆสี่โมงห้าโมงเย็น เป็นสวนยาง ดูนี่กอหวาย กอหวาย น้ำก็เยอะ น้ำต่ำ ร่มเย็นดีจริงๆ เป็นสวนยาง บรรยากาศดีมากๆ นู้นข้างหน้านู้นก็เป็น ป่าข้าวโพด เขียว ชอุ่ม กอไม้กอไผ่โอ้กอ ไผ่ก็นี้ ก็ใหญ่ ทำสวยมากๆ นู่นก็จะเป็นป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพดเขียวชอุ่มเลย อุดมสมบูรณ์ดีมากๆ หมู่บ้านห้วยผักไหล อุดม ป่าข้าวโพดที่เขียวชอุ่ม ป่าข้าวโพดก็งามงาม ครับลุงรวยก็ ขอกราบสวัสดี พี่น้องๆไว้เพียงเท่านี้ ครับกราบสวัสดีครับผม